วันนี้น้องหญิงจะไปพักแถวตำบลศิลาหรือเทศบาลเมืองศิลานะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ น้องหญิงอยู่ถนนมิตรภาพสายในนะคะสิขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้คือแยกแล้วนาดีนะคะ เลี้ยวขวาจะไปโรงเรียน แก่นนครแล้วก็สนามกีฬากลางนะคะ ตรงไปกะสีหรือจะไปบึงแก่นนครนะคะ ด้านหน้าด้านซ้ายมือก็สิเป็นตลาดต้นตาลค่ะ ศูนย์รวมคอมมูนิตี้มอลล์ร้านอาหาร และความบันเทิงนะคะ ไฟแดงนี้โดนแห้งค่ะเร่งความเร็วอยู่ที่ หกความเร็วนะคะหกเท่านะคะ นี่ค่ะน้องหญิงเลยเอาบรรยากาศมาฝากค่ะ จะบอกว่าไฟแดงเพิ่นแต่ละหมอง เป็นไฟแดงที่นาน ประมาณสี่ไฟแดงนะคะ ที่นานนะคะไฟเขียวแล้วค่ะขับรถตรงไปเรื่อยๆฝั่งซ้ายมือไปตลาดต้นตาลนะสีเขียวนะคะ แล้วก็จะตรงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วจะเจอสี่แยกไฟแดงมอภาคค่ะ นี่สี่แยกไฟแดงมอภาคก็จะติดนานหน่อยนิดนึงนะคะขนาดจะเป็นไทยวัสดุบิ๊กซีนะคะบิ๊กซีใหญ่ค่ะมอภาคเลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวขวากับเขาเมืองขอนแก่นอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะน้องหญิงเอาบรรยากาศแต่ละหม่องมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคนไหนที่มาขอนแก่นและรู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนนะคะ อันนี้บิ๊กซีกับไทยวัสดุหม่องเดียวกันนะคะ อยู่ด้วยกันค่ะบิ๊กซีเหมือนจะปิดนะ ไม่รู้ปิดเดือนไหนเห็นเขาออกข่าวอยู่นะคะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะกสิเจอสี่แยกเซ็นทรัลนะคะนี่ค่ะเซ็นทรัลฝั่งขวามือ เขาทำเป็นรูปกระติกข้าวนะจ๊ะ คนไหนดูไม่ออกบอกให้เลยค่ะ นี่คือรูปกระติกข้าวนะคะ ฝั่งขวามือกะสี เขาไปแบบโรงแรมสูงๆนะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ อันนี้ ไฟแดงเนี่ยจะบอกว่าโดนแหงโดนกว่าเพื่อนเลย หลายนาทีมาก เยอะนานจริงๆค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่ เป็นช่วงเลิกงาน รถหลายมั้งคะ ก็เลยต้องใช้ระยะเวลาในการ รอนานหน่อยค่ะหญิงและน้องหญิงเลยเร่งความเร็วเป็นสิบเท่าไปเลยจ้า ขนาดเร่งความเร็วสิบเท่านะคะ ยังรอจนเหนื่อยจนได้ใส่เกียร์ว่างไว้เลยนะ ขับรถตรงแยกตรงเซ็นทรัลนะคะเนี่ยค่ะ ตรงประตูโขงค่ะ แต่ว่าแต่ไฟเขียวนี้ไฟเขียวนานอีหลีนะคะน้องหญิงสิออกขวานะคะเพื่อจะลอดอุโมงค์เข้าไปในอุโมงค์ค่ะขอนแก่นค่ะนี่ อันนี้แยกถนนมะลิวัลย์นะคะขบวนไปถนนมะลิวัลย์นะคะเลี้ยวซ้ายไปอำเภอชุมแพค่ะโผล่ขึ้นมาค่ะนี่ถนนมิตรภาพเหมือนเดิมค่ะ ฝั่งซ้ายราชพฤกษ์นะโรงพยาบาลราชพฤกษ์ค่ะใหญ่มากเขาทำเหมือนบ้านเลยนะคะเขาก็จะต้องไปเรื่อยๆค่ะ ตรงไปเรื่อยๆฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเส้นทางสองนะคะกำลังก่อสร้างอยู่แล้วก็โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะตึกสูงนะคะ ติดกันเลยนะคะ นี่ค่ะถ่ายบรรยากาศไปเมืองค่ะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นโรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วก็มขอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะติดไฟแดงตรงมขอีกรอบหนึ่งแต่บ่เดินไปไหนค่ะวันนี้เขามีงานเกษตรค่ะ ถึงวันที่สองนะคะมาเที่ยวกันได้นะคะ เดี๋ยวตอนแรกเขาจะไปเที่ยวกันนะคะน้องหญิงเอาบรรยากาศมาฝากค่ะ อันนี้ประตูหนึ่งค่ะประตูที่สองก็อยู่ถนนบริวารจะบอกเข้าไปในมอขอไฟแดงเยอะมาก มีปั๊มปตทด้วยนะคะ แหล่งท่องเที่ยวเขาก็มีด้านหลังมอเต็มเลยนะ นี่อันนี้บันนนม่วงค่ะ นี่ค่ะ น้องหญิงก็จะเลี้ยวเข้าโรงแรมแถวนี้ค่ะ นี่ โลตัสสองนะคะ แล้วก็แมคโคร ธุรกิจตีน้อยก็อยู่นี่ก็มีนะนี่ ตรงไปก็ไปดูโฮมค่ะ แล้วก็ไป เอออุดรธานีนะคะ น้องหญิงสิเลี้ยวไปทางนี้ค่ะ เพื่อจะเข้าที่พักนะคะ โอเคค่ะ เอาบรรยากาศเร่งความเร็วอยู่ที่สิบเท่าไปเลยจ้ะ ลาไปก่อนนะคะ เมืองขอนแก่นค่ะ ฝั่งถนนหน้าเมืองไปแล้วค่ะ